ข่าวสั้นๆ แต่สร้างความเศร้าโศกใหญ่ให้กับโลกกีฬามาร์ชอว์น นีแลนด์ ผู้เล่นดังของทีมดัลลัส คาวบอยที่เพิ่งทำทัชดาวน์แรกในอาชีพได้ไม่กี่วันก่อนกลับเสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัย 24 ปีโดยการปลิดชีพตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทำให้ผู้คนเกิดคำถามมากมาย และเป็นประเด็นที่คนไม่ค่อยพูดถึงในวงการกีฬาแต่กลับเป็นปัญหาที่ร้ายแรงกว่าที่คิดไว้ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมนักกีฬาที่มีอนาคตสดใสเช่นนี้ จึงต้องเลือกทางลับออกจากโลกไปด้วยวิธีที่เจ็บปวด และเศร้าโศกแก่คนรอบข้าง การที่เขาถูกเรียกให้หยุดรถเนื่องจากการละเมิดกฎจราจร และการหลบหนีจากเจ้าหน้าที่จนนำไปสู่เหตุการณ์ที่เขาเลือกปลิดชีพตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้ผู้คนเกิดคำถามว่ามีอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้หรือไม่เคยเห็นในวงการกีฬา หรือเป็นเพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักจะพลาดการเสียชีวิตของนีแลนด์ไม่ใช่แค่เรื่องของเขาเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องของครอบครัวเพื่อนและผู้คนที่รักเขาซึ่งรวมถึงแฟนสาวของเขาคาทาลิน่าที่ได้รับข้อความบอกลาเป็นเชิงสุดท้ายจากเขาการเสียชีวิตของนีแลนด์เป็นการเตือนให้เรารู้ว่าความเครียดและปัญหาในชีวิตส่วนตัวของนักกีฬาอาจจะมีมากกว่าที่เราเคยคิดและเราควรให้ความสนใจและความช่วยเหลือมากขึ้น ทีมดัลลัสคาวบอยได้ออกมาแถลงการแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการเสียชีวิตของนีแลนด์โดยไม่ได้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตแต่ก็ส่งกำลังใจและคำอธิษฐานไปยังครอบครัวและผู้คนที่รักเขาซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีและความรักภักดีที่ทีมมีต่อนักกีฬาของตัวเอง คำถามที่น่าสนใจคือวงการกีฬาจะเริ่มมองถึงปัญหาสุขภาพจิตของนักกีฬาอย่างจริงจังหรือไม่ และเราจะเริ่มพูดถึงเรื่องนี้อย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมามากขึ้นหรือไม่การเสียชีวิตของนีแลนด์เป็นการเตือนให้เรารู้ว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เราต้องทำเพื่อช่วยเหลือนักกีฬาให้มีชีวิตที่ดีและมีความสุขมากขึ้นและนี่คือเวลาที่เราต้องเริ่มทำอะไรบางอย่าง